หน้า 439 ค่ะ การคำนวณค่ากลาง ค่ากลางคือค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลแต่ละชุดนะคะ ค่ากลางที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปนี่ก็คือค่ากลางมาตรฐานและฐานนิยมค่ะ การเลือกใช้ค่ากลางแต่ละประเภทนะคะจะพิจารณาจากการกระจายของข้อมูลเป็นหลักนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ประเภทของข้อมูล วัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ ความสะดวกรวดเร็วในการนำไปใช้ แล้วก็ความถูกต้องของข้อมูล นั่นคือการเลือกใช้ประเภทของค่ากลางแต่ละอย่างค่ะ ในการพิจารณาเพื่อการกระจายข้อมูลค่ะ การคำนวณค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนะคะจะเป็นค่ากลาง ซึ่งคำนวณจากการนำข้อมูลทุกค่ามาคำนวณค่าเพื่อเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งชุดนะคะ ค่าเฉลี่ยมี 3 ประเภทค่ะ 1 ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต 2 ค่าเฉลี่ยเลขาคณิต 3 ค่าเฉลี่ยฮาร์โมนิกค่ะ ส่วนใหญ่นิยมใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและค่าและเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ หรือแทนด้วยเครื่องหมาย x bar ค่ะ ค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่นิยมใช้กันมากที่สุด เหมาะสำหรับข้อมูลเชิงปริมาณ หาได้จากผลรวมของข้อมูล ทุกค่าหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่เหมาะสมที่จะใช้ในการวิจัยโดยทั่วไป เนื่องจากคำนวณง่าย มีความถูกต้องเชื่อถือได้สูง และยังสามารถนำไปใช้ในการคำนวณค่าสถิติขั้นสูงต่อไปได้อีกด้วยค่ะคำนวณค่าเฉลี่ยนะคะจำแนกได้เป็น 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะที่ 1 คือการคำนวณค่าเฉลี่ยข้อมูลเชิงปริมาณ และลักษณะที่ 2 คือการคำนวณค่าเฉลี่ยข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ การคำนวณค่าเฉลี่ยข้อมูลเชิงปริมาณ การหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลแต่ละชุด หาได้จากผลรวมของข้อมูลทุกค่า หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมได้ค่ะ ดังสูตรนี้นะคะ ค่าเฉลี่ยเท่ากับผลบวกของข้อมูลทุกค่า หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ ถ้าให้ x bar แทนค่าเฉลี่ย sigma x แทนผลบวกของข้อมูลทุกค่า n เล็กแทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมมาได้ จะได้สูตรการคำนวณค่าเฉลี่ยดังนี้ค่ะ x bar เท่ากับ sigma x หาร n ตัวอย่างที่ 21 นะคะ พนักงานแผนกบัญชีของบริษัท A จำกัดทั้งหมด 7 คน มีอายุแตกต่างกันดังนี้ค่ะ 20 18 35 20 20 2 43 และ 25 จงหาอายุเฉลี่ยของพนักงานแผนกบัญชีของบริษัท A ดังกล่าว วิธีการทำค่ะ นักวิจัยนำสูตรมาเลยค่ะ จากสูตร x bar เท่ากับ sigma x หาร n ถูกต้องไหมคะ นักวิจัยก็นำตัวเลขจากที่มีอยู่เข้าแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ x เท่ากับ 20บวก18บวก35บวก20บวก22บวก43บวก25 หารด้วย 7 นะคะ เท่ากับ 183 หาร 7 ผลลัพธ์เท่ากับ 26.14 หมายความว่าอย่างไร นักวิจัยสามารถเขียนสรุปได้ว่า ดังนั้นค่าเฉลี่ยอายุของพนักงานกลุ่มนี้เท่ากับ 26.14 ปี แสดงว่าพนักงานแผนกบัญชีของบริษัท A จำกัดมีอายุเฉลี่ย 26.1 ปี ดังนี้เป็นต้นนะคะ และการคำนวณที่ 2 ค่ะ คือการคำนวณค่าเฉลี่ยข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยค่ะจะเป็นข้อมูลที่ไม่อยู่ในรูปของตัวเลข แต่จะแบ่งเป็น 2 ระดับ ระดับ 1 คือข้อมูลนามบัญญัตินะคะ และ 2 คือข้อมูลเรียงลำดับ มีนามบัญญัติกับเรียงลำดับค่ะ ข้อมูลนามบัญญัตินะคะจะเป็นข้อมูลที่แสดงให้เห็นความแตกต่างเท่านั้นไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบกับข้อมูลอื่นได้นะคะ เช่นเพศ แบ่งเป็นชายหญิง ศาสนาก็จะแบ่งเป็นพุทธคริสต์อิสลาม และอื่นๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนข้อมูลเรียงลำดับเป็นแบบไหนครูเป็นแบบนี้ค่ะ ข้อมูลเรียงลำดับจะเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาจัดอันดับจากมากไปน้อย จากน้อยไปมากได้ เช่นอะไร ตำแหน่งนายร้อย นายทหาร แบ่งเป็นร้อยตรี ร้อยโท ร้อยเอก ตามลำดับดังนี้นะคะ หรือว่าระดับการศึกษาจะแบ่งเป็นประถมศึกษา มัธยมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ดังนี้เป็นต้นนะ ความคิดเห็นและครูแบ่งได้ไหม ได้ค่ะ ความคิดเห็นก็จะแบ่งเป็นเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วย เฉยๆ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพไม่สามารถที่จะนำมาคำนวณค่าเฉลี่ยได้ เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่อยู่ในรูปของตัวเลขถูกต้องไหมคะ แต่นักวิจัยอาจคำนวณค่าเฉลี่ยของข้อมูลเชิงคุณภาพได้โดยการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเชิงคุณภาพให้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณได้ค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ที่อาจแปลงเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพได้ ก็คือข้อมูลเรียงลำดับนั่นเองค่ะ เช่น ความคิดเห็นแบ่งเป็นเห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยเฉยๆ ไม่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง อาจแปลเป็นข้อมูลเชิงปริมาณตามลำดับ หรือตามน้ำหนักของความคิดเห็นได้ดังนี้ค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งแทนด้วยตัวเลข 5 นะคะ เห็นด้วยแทนด้วยตัวเลข 4 เห็นด้วยเฉยๆแทนด้วยตัวเลข 3 ไม่เห็นด้วยแทนด้วยตัวเลข 2 ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแทนด้วยตัวเลข 1 ค่ะ การคำนวณค่าเฉลี่ยค่ะ นักวิจัยสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย x bar เท่ากับ sigma fx หาร n ค่ะ เมื่อ x bar แทนค่าเฉลี่ย f แทนจำนวนของข้อมูลแต่ละกลุ่ม n แทนจำนวนข้อมูลทั้งหมดที่เก็บรวบรวมมาได้นะคะตัวอย่างที่ 22 ค่ะ จากการสอบถามความคิดเห็นของพนักงานบริษัท A จำกัดนะคะจำนวน 500 คน เกี่ยวกับรูปแบบการโฆษณาสินค้าที่บริษัทดำเนินการอยู่ ได้ผลดังนี้ เห็นด้วยอย่างยิ่ง 120 คน เห็นด้วย 200 เฉยๆ 60 ไม่เห็นด้วย 80 นะคะ ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง 40 ให้ค่าเฉลี่ยของความคิดเห็นของพนักงานบริษัท A ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีการทำนะคะ นักวิจัยก็ให้แปลงระดับความคิดเห็นให้เป็นตัวเลข แล้วคำนวณหาค่าที่ใช้แทนในสูตรดังตารางต่อไปนี้ค่ะ นักวิจัยก็จะสร้างตารางนะคะ ออกเป็นทั้งหมดอยู่ 4 คอลัมน์ด้วยกันนะคะ คอลัมน์ 1 แทนด้วยระดับความคิดเห็น เห็นด้วยอย่างยิ่ง เห็นด้วยเฉยๆ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ คอลัมน์ 2 ค่ะ จะเป็นค่าจะแทนด้วยค่าระดับความคิดเห็นนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์ x ประกอบด้วย 5 4 3 2 1 ค่ะ คอลัมน์ 3 ค่ะ แทนด้วยจำนวนพนักงานหรือ F นะคะ ลงค่าที่ 120 260 80 40 ค่ะ ช่องรวมจะอยู่ที่บรรทัดสุดท้ายจะเป็นมูลค่าของ n เท่ากับ sigma f นะคะ หรือเท่ากับ 500 นั่นเองค่ะ คอลัมน์ที่ 4 ค่ะ fx นะคะ fx ก็ลงค่าด้วย 600 800 180 160 และ 40 ค่ะ ผลที่ได้ก็คือ sigma fx sigma fx เท่ากับ 1,780 ค่ะและจากสูตร x bar เท่ากับ sigma fx หาร n ถูกต้องไหมคะ นักวิจัยก็นำตัวเลขที่ได้ค่ะ แทนค่าในสูตรได้เลย แทนค่าสูตร x bar เท่ากับ 1,780 หาร 500 เท่ากับ 3.56 นั่นเองค่ะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยระดับความคิดเห็นของพนักงานนะคะ 3.56 แสดงว่าพนักงานค่อนข้างเห็นด้วยกับรูปแบบการโฆษณานี้ค่ะ เพราะเฉลี่ยระดับความคิดเห็นมีค่าค่อนไปทาง 4 มากกว่า 3 ค่ะ